อ่าสวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่กันในเกม ไม่ใช่ World of Warship Blitz <laughs> วันนี้ไม่ใช่อยู่กับ World of Warship Blitz นะครับโอ้เกือบพูดแล้ว วันนี้มาอยู่กันในเกมนะครับเกมนี้มันเป็นเกมญี่ปุ่นนะครับ ไม่เอ่อ store ไทยมี store store ไทยมีเหมือนจะแต่เหมือนจะต้องใช้เขาใช้การ วี พี เอ็น นะครับคือต้องมุดเอานะครับคือ store ไทยมันโหลดไม่ได้เออมันต้องใช้ store นอกโหลดนะครับ ก็มาอยู่กันในเกมนะครับ ชื่อญี่ปุ่นอ่านไม่ออกหรอกแต่ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อ World witches United Front นะครับอ่าเกมนี้มาจากซีรีส์ของแอนิเมชัน มังงะ light novel นะครับ ชื่อว่า World Witch นะครับ แล้วก็จะมีซีรีส์ World Witch ก็จะแบ่งเป็นสเกลย่อยๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เออซึ่งเรื่องนี้หรือเกมนี้จะเกี่ยวกับอะไรนะครับ ขอพูดเกริ่นสั้นๆแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับเรื่องซีรีส์นี้นิดนึงว่าซีรีส์เนี่ย เนื้อหาที่มาเขามีอะไรบ้างนะครับ แบบคร่าวๆนะ ถ้าปีผิดขออภัยด้วยก็ เกมนี้หรือเรื่องหรือหรือเนื้อเรื่องของพวกอนิเมะเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือจะพูดถึง อ่าเป็นแม่มดนะครับ witch witch แปลว่าแม่มดอยู่แล้วนะครับ witch แปลว่าแม่มดอยู่แล้ว ซึ่ง witch เนี่ยก็ จะ เป็นคนที่คอยปกป้องโลกใบนี้นะครับ ก็คือจริงๆจะอิงประวัติศาสตร์นิดนึงก็คือจะอิงช่วงสงครามโลกว่าสงครามโลกไม่ได้เกิดหรอกนะครับ แต่ว่าเกิดเป็นเหมือนมีอะไรไม่รู้บุกมาบนโลกครับเดี๋ยวไปดู gameplay ได้เป็นสัตว์ประหลาดนะครับเดี๋ยวไปดู gameplay ไอ้พวกนั้นจะเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ ก็บุกขึ้นมาแล้วอาวุธบนโลกอ่ะทำอะไรมันไม่ได้เลย นอกจากจะต้องพึ่งแม่มดอ่าอันนี้เขาจะเรียกว่าพวกนี้เป็นแม่มดนะครับ ตัวละครในเกมนี้หรือตัวละครในเรื่องๆจะเป็นแม่มด แม่มดพวกนี้ก็จะมีพลังที่จะสามารถปราบ ตัวพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้นั่นเองนะครับ โดยไปเทียบกับช่วงยุคสงครามโลกเนาะ <laughs> ตลกดีเนาะ ก็จริงๆแล้วอ่ะ based off ของเรื่องนี้นะครับ ทั้งทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือตัวละครทั้งหมดนะครับ ทุกที่มีอยู่ในเกมตอนนี้นะ คือ based on ของตัวละครทั้งหมดในเรื่องนะครับ เขาเอามาจากอะไรรู้ไหมเขาเอามาจาก นักบินนะครับ เขาเอามาจากนักบินช่วงเอ่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซะส่วนใหญ่รวมรวมถึงสงครามโลกครั้งที่สองโดยไอ้ไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งพูดผิด สงครามโลกครั้งที่สองซะส่วนใหญ่แล้วมีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปนมานิดหน่อยนะครับ เอามาเป็น based on ของตัวละครอ่าเอามาเป็น based on ของตัวละครหมดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีเอาเรื่องเครื่องบินมาปนเยอะนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องนี้ ประมาณนี้เลย อันนี้อันนี้สั้นๆละกันนะครับ สั้นๆละกันเนาะทีนี้ถ้าอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมก็ไปหาได้เนาะใน Google นะครับ ไปหาได้ใน Google หรือจริงๆไปหาได้ใน Facebook ก็มีคนมีมีช่องทางติดต่ออยู่ อ่ะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนบ้าง <laughs> ผมเริ่มรู้สึกเบื่อ <laughs> ให้น้องให้น้องมายืนข้างหลังนานละ ไม่ให้ยืนสิบินไปบินมาข้างหลังนานมากแล้ว ผมเปลี่ยนตัวบินบ้างดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวผมพูดไปเรื่อยๆเลยละกันเนาะอ่าเสียงในเกมไม่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวไปดูตอน gameplay เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอีกทีว่าเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะในเกม อ่าโอเค เปลี่ยนเป็นน้องคนนี้บ้างดีกว่าปึ๊บ อ่าทีนี้ก็ในส่วนของ เรื่องนี้หรือเกมนี้นะครับ ก็มีที่มาจากในส่วนของเริ่มนะครับ เรื่องเรื่องแรกเลยที่เป็นแอนิเมชันเนาะก็คือเป็นแอนิเมชันภาค Strike Witch อ่า Strike Witch คือกลุ่มไหนนะครับตัวละครของกลุ่มไหน เผื่อใครอยากไปดูเป็นแอนิเมชันครับอ่า Strike Witch จะเป็นเนื้อหาของกลุ่มนี้หมดเลยทั้งกลุ่มนะครับ มีทั้งหมดเอ่อสิบเอ็ด คนนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาของกลุ่มนี้ เขาจะเรียกเป็นกองบินนะครับ กองบิน ห้าศูนย์หนึ่ง Strike Witch นะครับ ภาคแรกซีซั่นหนึ่งออกปีแรกช่วงประมาณปี ถ้าผมจำผิดขออภัยนะ ช่วงประมาณปี สองพันแปด นะครับ อ่าช่วงประมาณปี สองพันแปด และก็ออกครแล้วก็ออกซีรีส์ที่สองมานะครับ เป็นก็ยังเป็นกลุ่มนี้นะครับ Strike Witch อ่าซีซั่นสองนะครับ ซึ่งภาคแรกกับภาคสองเนี่ยเป็นภาคที่ ขายดีมากในยุคนั้น เพราะว่าเป็นภาคแรกที่อนิเมะเป็นลายเส้นที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็ภาพหลาย ๆ อย่างค่อนข้างโอเคนะครับ เออ หรือมีกระทั่งอะไรแปลก ๆ ไปหาดูได้ครับ มันมีอะไรแปลก ๆ เยอะมาก <laughs> นะครับ ขอไม่พูดละกันขออุบไปแล้วกันนะครับ ของของเรื่องนี้เนาะ ต่อมานะครับ พอออกสองภาคนี้มาปุ๊บก็ออกภาคเหมือนเป็นภาคแบบคลายเครียดนะครับ ออกมาเป็นภาคหนึ่งภาคเล็กๆนะครับ แล้วก็ออกมาเป็นภาค โอ วี เอ สามตอนนะครับ ก็ยังเกาะอยู่ในซีรีส์เนี้ยอยู่นะครับ อยู่ประมาณสี่ภาค พอจบสี่ภาคนี้ปุ๊บอ่าก็เข้าสู่ภาค พิเศษเลย คือเหมือนครบรอบอ่ะ ก็เลยเอาไปเข้าเป็นหนังโรงนะครับ ก็คือเข้าเป็นภาค The Movie นะครับ Movie ก็จะค่อนข้างยาวนิดนึง ก็จะอยู่ในซีรีส์นี้นะครับ ตอนจบซีรีส์นี้ก็หลายคนก็อ่าใจหายนิดนึงไปดูได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลมาก พอจบซีรีส์นี้ปุ๊บก็ไปต่อในซีรีส์ต่อมานะครับ ก็เป็นซีรีส์ของกลุ่มกลุ่มนี้อ่าของตัวละครกลุ่มนี้หมดเลยนะครับ เป็นซีรีส์ของกองบินเขาจะใช้ชื่อกองบินเนาะกองบิน ห้าศูนย์สอง นะครับ ชื่อว่า Brave Witches นะครับอ่า Brave Witches หรือ Brave Witch นะครับ ก็ ก็เป็นซีรีส์ที่ทำต่อมาจาก ห้าศูนย์หนึ่ง นั่นแหละ แต่ว่าตัวละครแยก พอพอทำซีรีส์นี้มาปุ๊บ ปรากฏว่าอนิเมะก็ขายได้ดีระดับหนึ่ง แต่ว่ามันก็ดันเกิดไม่บูมเท่าภาคแรก <laughs> ซักงั้นน่ะ เออ มันไม่บูมเท่าภาคแรกนะครับ เออ มันไม่บูมเท่าภาคแรก เพราะว่าแบบ ด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่า based on ตัวละครเข้ามาจากพวกนักบินสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนาะ ซึ่งกองเนี้ยเขาเหมือนเซตตัวละครไว้ว่าเหมือนเหมือนตัวละคร based on จริงๆอ่ะมีเก่งไม่กี่คนนะครับ มีที่เหลือก็ยังเป็นเหมือนเหมือนเป็นมือใหม่หัดขับอ่ะ ไม่เท่ากับอันแรกอันแรกนี่คือเหมือนเก่งกันหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้กองนี้เลยดู drop ๆลงไปนิดนึง แต่ก็ มันก็ยังสนุกนะครับ โอเคต่อมาต่อมานะครับ ก็พอจบภาคนี้ก็เข้าสู่ภาค movie อ่ะภาค movie ไม่ใช่ภาค movie ขออภัยกลับไปเป็นภาคของ ห้าศูนย์หนึ่ง อีกแล้ว เพิ่งออกมาปีที่แล้วนะครับ ประมาณปี สองพันยี่สิบ ประมาณช่วงธันวานะครับ ถึงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย ก็ออกเป็นภาพ อ่า น่าจะเกือบไม่รู้ว่าเขายังจะทำซีรีส์นี้ต่อไหมนะครับ ก็คือ Strike Witch Road to Berlin นะเป็นภาคล่าสุดที่เพิ่งออกมา แล้วก็ ช่วงที่เกมช่วงนั้นอะเกมกำลังออกพอดีอ่าช่วงนั้นเกมเนี้ยกำลังจะออกพอดีนะครับพร้อมๆกับอนิเมะออก กระแสก็เลยกลับมาแบบกระหึ่มกระหึ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทีแรกอะผมอะก็แบบ เอ๊ จำไม่ค่อยได้เล่นนานจำไม่ค่อยได้คือเกมอ่ะมันเมื่อก่อนเมื่อก่อนซีรีส์นี้มีเกมเยอะมากนะครับ แต่ว่ามันหายไปหมดเลยจนกระทั่งมีอนิเมะภาค Rotor Ring กลับมา เกมนี้ก็กำลังกลับมาด้วยผมก็เลยเฮ้ยตายแล้วซีรีส์นี้ที่เราติดตามมันกลับมาหมดเลยนี่หว่าผมก็เลยโหลดมาเล่นดูนะครับ อ่านี่คือที่มาเนาะของของซีรีส์นี้ซีรีส์เขายืนยาวมากอ่ะ ก็อันนี้แล้วนะครับก็จะมีตัวละครของ ซีรีส์แยกอันนี้เป็นซีรีส์ที่ยังไม่มีแอนิเมชันนะครับก็คืออยู่ใน light novel อ่าคือ light novel อ่ะส่วนใหญ่จะมีแต่เนื้อหาเนาะมันเป็นนิยายมันมีแต่คำนะครับแต่ว่ามีรูปบ้างนิดหน่อยอ่ายังมีรูปบ้างนิดหน่อย ก็เป็นซีรีส์ของ Noble Witches ซึ่งอ่าในไทยมีขายนะครับซีรีส์นี้แต่ว่าแต่ว่านะ อ่าตัว novel อ่ะจบแล้วนะครับแต่ออกมาเล่มเดียวของไทยอ่ะเพิ่งแปลได้เล่มเดียวแล้วเล่มที่เหลือยังไม่ได้แปลเลยนะครับอีกประมาณ เจ็ดแปดเล่มเลยมั้งยังยังไม่แปลเลยนะครับแต่ไปหาอ่านได้นะครับ light novel ของซีรีส์ Noble Witches นะครับเดี๋ยวผมแปะรูปไว้ให้ดูด้วย อ่าอันนี้ก็เป็นตัวละครที่แถมมานะครับซึ่งบางตัวก็จะมีในแอนิเมชันบางตัวก็ยังไม่มีบางตัวก็อยู่ในนิยายนะครับ โอเคก็คือซีรีส์เกมนี้สรุปสุดท้ายแล้วก็คือ มันทำให้ตัวละครหลายตัวที่มันไม่มี ไม่มีในตัวอ่าแอนิเมชันเนี่ยได้ออกมาโลดแล่นเป็นภาพเคลื่อนไหวในมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับในเกมนี้นั่นเอง โอเคพูดมายาวมากเลย <laughs> มากเลยนะครับซีรีส์นี้เนาะพูดยาวมากจริงๆมันเหลืออีกซีรีส์หนึ่งแต่ว่าในเกมน่าจะยังไม่เอาเข้าก็คือเป็นภาคล่าสุดที่เขากำลังจะออกก็คือ Luminous Witches นะครับหรือ Luminous Witch นะครับซึ่งจะออกประมาณปีนี้น่าจะช่วงประมาณกลางปีหรือไม่ก็ปลายปีนะครับจะออกใหม่ อีกอีกภาคหนึ่ง เนาะ ก็ติดตามได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า gameplay เกมนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนิดนึงเนาะว่าเอ้ย gameplay มันน่าเล่นไหมนะครับ แต่ถ้าใครสนใจก็ติดตามได้นะครับผมก็จะลง จริงๆอ่ะน่าจะลงคู่ผมน่าจะลงคู่กับตัวเอ่อ World of Warships Blitz นั่นแหละนะครับเพราะว่าเกมนี้คนไทยยังอัดน้อยมากแต่ผมอยากแนะนำให้คนคนอื่นมาเล่นด้วย <laughs> ผมเหงานั่นเองผมเล่นเหมือนเหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะเนาะเกมนี้นะครับ โอเคไปไปดู gameplay ของเกมนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะโอเคครับ
みんな頑張ろう。
お前ならやれると思っていた。
次に行くよ。油断は禁物だからね。やるぞ。
お前ならやれると思っていた。
やるぞ。次に行くよ。油断は禁物だからね。来たね。大型のネウロイだ。
やりましょう。
やるぞ。ネウロイのコア見つけた。
いっけー。
いった
やりましょう。
私たちの勝ちだね。これは文句なしの勝利じゃないかな。 <laughs> ハイスコアだよ。やったね。
อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ gameplay นะครับของ World witches United Front นะครับ อ่าวันอ่า ก่อนจบคลิปนะครับ อันนี้ อันนี้มาเปิดตัว อันนี้ อันนี้เป็นนางเอกนะครับ อ่า คนที่คือนางเอกนะครับ ของกองบินของซับซีรีส์ อ่า เอ้ยโหลดช้ามากซีรีส์ของ อ่า World Witch นะครับ เออเออ Strike Witch นะครับ ก็คือซีรีส์ของ ห้าศูนย์หนึ่ง เนาะ อันนี้คือตัวเอกนะครับ อันนี้เป็นตัวเอกนะครับ ก็ gameplay จะเป็นแนวประมาณนั้นนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะเป็น shooting อะไรนะครับ เป็น shooting แต่ว่าคุมมือก็ได้ จะเป็น auto อะไรข้อดีคือมัน auto ได้นะครับ มัน auto หลังจากเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะเปิดโหมด auto ได้นะครับ skill ก็กดเองก็ได้ หรือจะ auto ก็ได้เหมือนกันนะครับฮ่ามันดีตรงนี้นะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนาะ แต่อยากเล่น ซีรีส์สบายๆผ่อนคลาย อันนี้เป็นเกมที่ไม่ค่อยตึงนะครับ แล้วก็แจกของเยอะมากนะครับแจกของตลอดเลย แล้วก็อีกสำคัญนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูนิดนึง เป็นน้ำจิ้มแล้วกัน น้ำจิ้มนะครับ ก็คือ กาชาไม่ค่อยเกลือนะครับ ไม่ไม่ค่อยเกลือนะ เท่าที่ผมดูอะตัวละครก็สามารถ อ่า มีแค่หนึ่งดาว สามารถอัพเป็นสามดาวได้ คือเกมเนี้ยมันจะเป็นระบบดาวนะครับ ตัวละครมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน นี่ มันเป็นระบบอัพดาวนะครับ ซึ่งดาวสูงสุดอะมันสี่ดาว ก็จะเป็นสีรุ้ง ซึ่ง ซึ่งจริงๆอะ ถ้าเรามีตัวละครแค่หนึ่งดาวอะ ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะดาวมันสามารถหาเวลาอัพไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ยากเย็น แล้วก็เรื่องระบบกาชาก็ถือว่า save ผู้เล่นนะครับ เพราะว่ามันก็จะแบบ มันก็จะแค่แบบ ได้ตัวละครหนึ่งดาวคุณก็ได้ตัวละ จบ ดาวคุณก็ค่อยๆไปอัพเอา เดี๋ยวก็ได้เอาอีกนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเกม World Witches นะครับ United Front เนาะ นะครับ ก็ถ้าถ้าชอบผมก็จะทำคลิปต่อนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมก็จะมาพวก อธิบายพวก interface ในเกมให้นะครับ เพราะว่า interface มันจะค่อนข้างงงๆหน่อย เพราะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย มันไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ อ่า มันก็จะอ่านยากนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับซีรีส์นี้นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมจะพยายามทำละกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าใครอยากตามซีรีส์นี้ต่อเนาะ รวมถึงซีรีส์ของ World of Warship Blitz นะครับ <laughs> เลยเป็นซีรีส์แล้ว ก็ World of Warship Blitz ก็ยังมีลงอยู่นะครับก็ยังมีลงอยู่แต่มีคลิปนี้มีอันนี้ลงมาด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ